พี่โอโซนยายบอกว่าหนูป่วยหนูไปดูไกลๆน้อง
แต่จัด
หนูต้องทำอะไรไงน้องทำไมต้องนั่งข้างหลังเดี๋ยวน้องเป็นยังไงต้องนั่งข้างหลังอ่ะเป็นไง
บอกเด้ปู
โอ้เดี๋ยวน้องหัวแทก โอโซนก็เลยต้องคอยนั่งข้างหลังน้องโอ้อ่าน้องหันแล้วเห็นไหมน้องหันแล้วต้องทำไง น้องหันมาทางนี้แล้วน้องหันมาทางนี้แล้วหนูต้องทำไงเอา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 อ๋ออย่างนี้นี่เอง แบบนี้นี่เองแต่หนูไม่ต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆน้องก็ได้ลูกโอ้โห ไม่สบายก็มารักกันจังวะ ฮะไม่สบายมารักกันจังวะ ฮะ ไม่สบายมารักกันจังเอาก้าน้องไม่กินนัวไม่ต้องเอาหน้าเข้าใกล้น้องสิลูกมันก็จะหายกันเนี่ยต่างคนต่างจะหายแล้วก็เดี๋ยวก็ติดกันอ๋ออันนี้ก็คึกอ่ะอ่ะพี่อ่ะพี่โอ้โอ้น้องระวังระวังน้องล้ม โอ้พี่อูต้องคอยดูน้องถ้าไม่นั่งข้างหลังน้องน้องจะเป็นยังไงนะ
หนูแค่คน
หัวแทกปูนโอ้โหหนูรักน้องเหรอลูก รักน้องไหม
เอาเขา
เป็นห่วงน้องเหรอ
น้อง
โอ้กลัวน้องเจ็บไหมลูก อ้าว <laughs> เอายังไงวะ มันยังไงวะ มันยังไงวะ สรุปแล้วมันรักน้องเปล่าวะเนี่ย เอาเอาไอ้นี่ก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ก็โอ้โหโอ้โห โอ้กั้นกั้นกั้นโอ้โหโอ้โหหมอนมากั้นน้องโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวน้องล้มอ่าเดี๋ยวหัวแทกหัวแทกดันไม่ได้นู้นละหันแล้วไม่ได้นู้นอ่ะหนูไม่ต้องเหนียวน้องลงไปสิลูก อือหือ คึกกันแล้วใช่ไหมเนี่ย คืนนี้สบายหน่อยแล้วใช่ไหมลูกฮะแต่ก็ยังไม่ให้กลับบ้านหรอกนะ เอ๊ะ พอละพอละพอละโอ๊ย ออก้าก็อยากให้มันไกลๆพัดลมหน่อยเหอะเราอ่ะมันโรคอะไรโรคชอบพัดลม